สวัสดีฮีตี้แพแว ผู้สาวปากแปสิแอละแน่พาเฮ็ดแนวกิน นับมื้อวัตถุดิบแฮ่งน้อยลง ตามประสาผู้ดีขี้ทุกข์ละสู ตีตาเบิ่งคักแล้ว ก็เลยคิดพ้อเมนูไปไฮ่ไปนา ไปป่าไปสวน ตุ๋นไข่ใส่ถุง เฮ็ดแล้วแล้วสิโจมไปกินทางใดก็ได้ สิกัดดากดูดกินยามย่างไปเฮ็ดเวียกก็บ่ผิดไผ ก่อนอื่นก็ซอยผักซอยหญ้าทุกอย่างที่มี ยังหมูยอเคิ่งดุ้น คาบนี่ปาดเฮ็ดกินเปียงเดียวก็พอ จ่งไว้ถ่าเฮ็ดกินมื้อลุนนำ สิตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่จำนวนหนี้สินที่เป็นอยู่ เบิ่งทรงแล้วเจ้าหนี้กูก็หลายทางอยู่เด้นี่ หมดโควิดพุ้นละเด้อสิใช้คืนดอก เออ เอา ตอกไข่บัดนี้ ใส่สองหน่วยตามจำนวนเดือนที่บ่ทันจ่ายค่าไฟ เครื่องปรุงอยากใส่หยังก็ใส่ นัวผงชูรสบ่พอต้องการนัวนมอีกก็ใส่ โคเล่เล็กน้อย แล้วเติมน้ำลงไปพอออดเจาะ แล้วก็ถิ่มเครื่องที่ซอยไว้ถ่าลงไป โคเล่ แล้วๆก็ฮ่ายใส่ถุง ถุงแกงถุงฮ้อนธรรมดานี่ละ แต่กี้เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาขายก็เลยยังถุงอยู่ อันใดซิดบ่ลงก็เอาบ่วงตักเอา ยามมัดก็ให้มัดคือคุณหนูบ่เคยมัดถุงแกง เอาหนังกระติกฮัด เฮ็ดเหี่ยวๆ คือจั่งเฮ็ดบ่เป็นนี่ละ จากนั้นก็ฮ่ายน้ำลงหม้อคิมูจิ ตามด้วยถุงไข่ ฮัดถุงเหี่ยวๆ ไว้ พอน้ำฟดมันก็สิตึงขึ้นเอง ตอนถ่าหม้อฟดให้เฮ็ดใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่ ฮอดยามก็สิได้กินดอก สุกแล้ว สิอดกัดดากได้บ่เนาะ ฟ้าวแกะก่อนดอก พอตีถุงออกก็หอมตำดังโลด ให้ตายเถาะหลวงพ่อ คันถืกเลขสิเฮ็ดไปจังหันเด้อ แล้วๆ ก็ตั้งหม้อผีสิง มื้อนี้สิพาเฮ็ดอีแหล่แก่คออีเผิงลงโจก ซื่อยาวจักหน่อยกูตั้งเอง ฝรั่งเอิ้นฮันนี่อเมริกาโน่ ขั้นตอนก็ตามเห็นเลย ตอนแรกว่าสิบ่ใส่บักนาว แต่ก็เลยเนียงนำก้นลงไป แล้วก็ฮ้อนบัดนี้ เมื่อยแล้วก็เซา มาฮ่ายน้ำแข็งลงโจกให้เต็ม หยินน้ำเย็นลงไปก่อน จากนั้นก็บอกอีแหล่แก่คออีเผิงลงโจกได้เลย ซิมเบิ่งดู โอเคไหมยายสอน ตามประสาคนขี้ถี่ก็สักกินเปียงหนึ่ง อีกเปียงหนึ่งจ่งไว้กินมื้ออื่นเช้า แล้วก็ออนท็อปด้วยปลาเล็กปลาน้อย สิหมดแล้วแหม ผู้ใดมีขายบอกแหน่เด้อ สิเซ็นเอาดอก กินจานใบหนึ่ง บ่วงคันหนึ่งจั่งบ่ได้ล้างหลาย กินคำปมๆ กินให้มันสมกับชีวิตฮ้างๆ ฮ้างกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ฮักเด้อหมู่เจ้า